สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykorn นะครับอยู่กับเกม Dreaming Dimension นะครับผม Deck Heroes นะครับก็เป็นเกมแนว ว่าอะไรดีวะ card battle แล้วกันมันจะเลือกการ์ดมาโจมตีอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับ เข้ามาแล้วครับผมนี่ก็มี โหมดต่างๆมากมายนะครับซึ่งก็ตามนี้นะครับ จะแฮปอะไรวะ กดพีเข้าเว็บอย่างนั้นนะครับว่ามี Facebook ด้วยนะครับผม การเล่นครับผมไปลุยที่นี่เลยครับตรงกลางนะครับผม เราก็จะมีฮีโร่ให้เลือกใช้นะครับแต่ว่า ก็คงจะต้องซื้อมั้งบางตัวนะครับนี่ นะครับผมตัวก็ต้องใช้ เนี่ยค่าตรงนี้เฮ้ยดาบโปรโดเทจัง นะครับผมเราจะมีการ กดเข้าไปดู การเล่นนะครับประมาณนี้ครับเร็วไปนะครับผม เอาละครับเข้ามาครับผมก็จะมีแบบเป็นด่านๆแบบนี้นะครับเราก็เดินเนี่ย ฝ่า พุ่มไม้ไปเรื่อยนะครับเมื่อเจอศัตรูก็เข้าไปเลย ปั๊บกดที่ดาบแบบนี้เห็นไหม ง่ายๆนะครับพอเข้าไปถึงปุ๊บก็จะเป็นแบบ นี้ นะครับก็เนี่ย card battle ที่บอกก็คือใช้การ์ดได้3ตัว3ใบ ไม่3ใบ3 3เนี่ยมันมีเลข1 2 2 1 2ใช่ไหม นะครับก็เนี่ยครับถ้าใช้ใบนี้ก็จะเหลือ1ถ้าใช้ใบนี้ก็จะเหลือ2อะไรเงี้ยใช้หมดก็ต้องจบ turn นะครับ ก็ไปดูกันนะผมสามารถเลือก การ์ดเนี่ยมันบอกว่า attack 3ใช่ไหมเราก็จัดไป1ที ใช่ไหม1ที4 1 2แล้วนะ อะไรเงี้ย เปียนี่หมดแล้วครับผม นี่นะ3หมดละ อันนี้ค่าเพชรอยู่ตรงนี้นะครับ ศัตรูใช้เหมือนกันทำอะไรวะเนี่ย แล้วอ๋อนี่เป็นการ์ดเรานี่หว่าโอเค นี่ครับค่าเพชรอยู่ตรงนี้ออกเลย เนี่ยนะ2นะครับไปดูเห็นไหมครับเหลือ1ละ นะครับ โจมตีดิสั่งโจมตีดิครับเฮ้ย เขาใช้ barrier ว่ะ เราใช้ barrier เหมือนกันเอาดิ barrier แตกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวนิดนึงตามด้วยโจมตีแล้วก็ เปียไป1ทีเนี่ย turn end นะครับผม ดาบ2ดาบบึบบึบตามด้วยโล่นิดนึงนะครับเพื่อโจมตีนะ เห็นไหมก็จะบวกโล่ ครับ อะไรเนี่ยขโมยเงินนะ คือไม่มีเลยอ่ะ นี่ไปก่อนแล้วกัน ดอกการ์ดเพิ่มสิครับ ใช้ไม่ได้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับประตูเขาเหลือ แค่โจมตีหนึ่งเฮ้ย นี่จบข่าว อ่ะการเล่นก็ ประมาณนี้นะครับที่การต่อสู้เนาะเป็นที่แล้วเราก็สามารถเลือก skill นะเพราะว่าเลเวลมันขึ้นใช่ไหม นี่แล้วกันครับ มั่วๆไป เอามีเลือกการ์ดด้วย นั่นแน่ นี่แล้วกันครับผม Attack 6 โอเค ได้การ Attack 6มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้ให้จบแมตช์นี้จบ map นี่แหละนะครับผม อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็คือสู้สู้สู้ไปเรื่อยๆนะครับจนจบแมตช์ โอเค ดูสักหนึ่งรอบแล้วกัน มากันแล้วนะครับ13เองนะครับผมก็จัด 6ขึ้นอีกทีเพื่อมาเข้าตัวเราด้วยนี่หว่า การอะไรวะ อ๋อ เราโดน damage ด้วย ชึบ ชึบ ไม่เป็นไรครับ เน้นคิวไวนี่ มีให้เก้าถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูจากรูปเอา โอเคครับผม Color Red Card ว่ะ น่าสนใจ ก็จะแบบนี้ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมส่วนนี้ก็มีในเรื่องของ กระเป๋า deck card นะครับ ตัวละครพลังเหลือเท่าไหร่ EXP skill อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ของใส่ยังไม่มี ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับผม เจออะไรก็ตามนั้นนะครับมีบ้านกันทำไมนะ อ๋อเป็นบ้านสามารถอัปเกรดของได้ใช่ไหมอัปเกรด one hand ไปดีกว่า โอเคอัปเกรดได้ใบเดียวว่ะ <laughs> ก็ต้องเลือกเอานะครับผม โอ้โหนี่บ้านของอะไรเนี่ย ยาเหรอ นี่แล้วกันครับ เจอตัวอีกแล้ว จัดมา ก็ไม่น่าจะมี auto นะเกมนี้ ชิวๆง่ายๆแบบนี้นะครับ One hand นี่เรา หวดเอาด้วยฮิว ใช่ไหม ไม่ใช่ฮิว ใช้ไม่ได้แฮะ ใช้ไปแล้วเราต้องจบ turn ลืมจบ turn ครับผม ลองดูการนี้ ไม่มีอะไร นะครับผมข้ามครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่า นะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะลืมอธิบายตรงนี้มันมี skill ให้ด้วยนะ นะครับไม่รู้ใช้ยังไงเหมือนกัน มันต้องรอ turn 4หรือเปล่าอันนี้เป็นยาครับผม ก็ใช้ในยามฉุกเฉินอ่ะมาเจอกันไม่รู้ตรงนี้บอสป่ะนะผมเดินที่สุดท้ายมันมีตัวคล้ายๆอย่างนี้นั่งอยู่ นะฮะ โอ้โหดเว้ย เอาสิเพื่อนอ้าว combo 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 นี่เรา combo เฮ้ยโอ้มันจับการ์ดเราทิ้งเหรอวะหรือสลับการ์ดวะ บ้าบอที่สุด อ้าวมีครับ skill นี่สามารถใช้ได้น่าจะเป็น turn นะอ่ะกดใช้ skill กันนะ ทำไม่ได้ นี่ใช่ไหม skill ไม่สนใจแล้ว skill นะครับผมจบข่าววาวนะครับตามนี้ โอเคเราก็ ขอเลือก item นี่ฮะก่อนที่จะไปดูระบบอื่นครับผมก็ เนี่ยมันจะมีบอสหรือว่าเราต้องจัดการพวกนี้ให้หมดก่อนไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดที่บอสเลย มาบอสมาแล้วครับผมเหมือนประมาณว่า สู้กับศัตรูนะครับ แล้วก็บอสว่าจะเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็สามารถไปอย่างอื่นได้นะครับผม อย่างบ้านนี้เราก็ อัปเกรดแล้วอัปเกรดอีกได้ไหม4 1 6 6 10เฮ้ย น่าสนใจเอาแบบโหดๆไปเลยเพื่อน เก็บของนิดนึง โอเค นะครับก็ทางประมาณนี้หิวนิดนึงไหม ช่วย ต้องดูโฆษณาสินะ โอเค ดูเรียบร้อยนะครับจัดมาสิบอส สักทีสิ มาแล้วอุ้ยพลังเยอะว่ะ มาแล้ว เดี๋ยวครับผมตอนนี้การ์ดเรามี เริ่มเยอะขึ้นนะครับแป๊บนึงนะ สเตรน เดี๋ยวไปก่อน จัดเรียวไปหนึ่งที ตามด้วย คิวบ็อก นะครับแล้วก็หวดด้วยนี่เท่านี้ พลังแทบไม่สกิด เฮ้ยบวกก๊อปอีก ดีด้วยเนี่ย อ่ะมาละ เพิ่ม power ตามด้วยฟันปกติ1-1ฟันปกตินี่พลังใกล้เคียงกันแล้วครับผม อะไรวะผมบอก ใช้เกราะช่วยนะครับไม่งั้นแย่ ฮึบ เพิ่มเป็น7จากนั้น เราก็เลสจอร์ดเพราะว่าอย่างนี้ ใช้ดีไหม อย่าเพิ่งเลย เกาะมันมาแล้ว ผมเป็นเธอเลยนี่ว่า ไม่นึกไม่ฝันทุกท่าน หมดไปเลยแล้ว ไม่ได้ หมดพอดีนะครับไม่เป็นไร skill มาแล้ว เดี๋ยว skill นะครับตามด้วยฟาดฟัน ฟาดฟันมาแล้วกันครับผมโมโหอันนี้ ดอทูการ์ดครับผมไปจบ เข้าเต็มเต็ม โอเคเรียบร้อยอ้าวมาดิ ก็มาดิครับ เห็นนะ เฟียกีเรียบร้อยครับผม ถึงกับ level up กันเลยทีเดียว อ่ะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คืออะไร เฮ้ยไม่ได้ใช้เพชรอ่ะ อยู่ในการมา เป็นการบอส นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยก็ไป มันให้ไปชั้นต่อไปเลยใช่ไหม โอ้ให้ไปชั้นต่อไปเลยครับผม นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเราก็ออกกันนิดนึง go to menu ก็คือมันจะให้เล่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าเรามาดูระบบคนอื่นกันบ้างครับจากด้านนี้เลยแล้วกัน ครับมันคืออะไร คือการซื้อของนั่นเองครับตามนี้ Dream นี่อะไรอ่ะเป็นคล้ายๆ ภารกิจ นะครับแล้วก็ Library ก็เป็นพวก ของผสมอะเนาะ กดเข้าไปดูได้อะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้เตอร์ นี่คืออะไรก็ไม่รู้ นี่อีก อันนี้การ์ดนะครับผมก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันเข้ามาดูพวก ของของเรานะครับ ดีม อันนี้คือคล้ายๆกระจับปองกดช่วย นี่ก็จะหมุนแบบนี้โง่ๆไป <laughs> นะครับ แล้วก็ มี challenge นะครับผมก็คงจะเข้าไปอยู่บู๊นะมั้งลองดูดิ เข้ามาก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ เข้ามาให้อัปเกรดครับผมโอเคนะ ก็ดีครับเข้ามาให้อัปเกรด มีตังอัปเกรดครับอัปเกรดไป นะครับ หมดเรื่อยๆนะ ใช้สูตรครับผมสามารถ draw การ์ดได้นะเอาไว้ก่อน อันนี้อะไรไม่รู้นะครับอันนี้ shop อะไรวะ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เราไม่รู้อ๋อซื้อการ์ดเพิ่มใช่ไหม ก็อ่านแล้วแต่เลย นะครับ อ่ะ sell การ์ดไหม ซื้อได้นะขายได้ นะครับผมลองยกเลิกไป โอเคก็ออกจากห้องนี้ละกันเป็นห้องเอาไว้แบบ เข้ามาบวกมีหนึ่งแล้วสองเลยเฟี้ยวเลย ก็ตามนี้ครับผม แล้วก็มีอะไร moment คือ อ๋อ moment นะ ก็คือเป็นภารกิจอะไรทำ สำเร็จถ้าสำเร็จก็ได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรนะครับสำหรับ ในเรื่องของระบบภาษาแล้วก็ setting นะครับผมก็เล่นชิวๆสบายๆนะครับใครชื่นชอบ แนวนี้ก็โหลดได้เลยด้านล่างนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมไปละกด like subscribe ให้ด้วยนะครับผม